เจอกันยังไง
เลิกหลายรอบเลยนะ
ทะเลาะกันจะเลิกกันหลายรอบเลยหาหาไม่เจอ
เลิกกันหลายรอบ
อืมอืม
ตอนนั้นหาไม่เจอฝุ่นตลบ
ยังไงก็ หาลงไม่ลงตัว
หนูหนูแม่แบบเครียดแล้วก็กดดันถึงขนาดแบบทำร้ายตัวเองได้อะ
เนาะ
โอ้หนูแบบข่วนข่วนตัวเองอะไม่เคยเล่าเรื่องนี้
แล้วไปทำร้ายทำไมก็เลิกกับเขาไปเลยง่ายกว่าเปล่า
ไม่ไม่ได้ดังใจตอนนั้นตอนนั้นแต่งงานแล้ว
อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว อ๋อ
เอาแต่ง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 
ตอนตอนตอนเป็นแฟนไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้เห็น
อืม
อ่า
ชีวิตกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงจนมาเห็นกันแล้วแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนกันแต่ครั้ง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
คนเริ่มออก
นั้นครั้งเดียวแล้วมันก็ทำให้ทุกคนต้องถอยไม่ทำในสิ่งที่บ๊อบบี้แบบเห็นว่าอายุเยอะกันแล้วนะทำไมยังดูแลเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแบบหา
อืม
จะไม่โตสักทีเลย
จุด หาจุดให้ทุกคนทุก
อืม
อืม
คนอยู่ในพื้นที่ที่แบบตัวเองปลอดภัยขนาดต่างคนต่างไปนั่งคิดนะคะ
ค่ะ
ว่าสุดท้ายมันต้องเลือกไหมต้องเลือกเหรออะไรเงี้ยถามตัวเอง
ก็เลือกครอบครัวกับเลือกเขาอะไรอย่างนี้ใช่
ถามตัวเอง
ใช่
ไหมอืม
ใช่ใช่
เพราะว่าหลังจากเราแต่งงานเรารู้สึกครอบครัวเราต้องมาอันดับหนึ่งแล้วเพราะว่า
แล้ว
สองคน
you marry me
อื ม
and เราก็จะมาตั้งครอบครัวเราก็ต้อง
ครอบครัว
start แล้ว
อ่า
you จะมามาติดอันนี้ and ทิ้ง I เป็นเบอร์สองเบอร์สามไม่ได้เบอร์สามแบบอันนั้นเบอร์หนึ่ง
เผอิญเราเราก็เป็นครอบครัวที่เติบโตมาในเห็นตลอดว่าครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่
อยู่บ้านเดียวกัน
ต้องอยู่ด้วยกันลูกสะใภ้แม่ผัวลูก
ใช่ใช่
แม่ยายอะไรเงี้ยมันอีลุงตุงนางแต่พอเราเจอคำตอบแล้วเราก็ค่อยๆเซตตัวมันก็อยู่ของมันได้จนถึงบัดนี้